สวัสดีอีกครั้งครับคุณผู้ชมวันนี้ก็มีของเล่นใหม่มาอีกแล้วนะครับ มี MacBook Pro ตัวใหม่นะครับ 13 นิ้วนะครับ รุ่นปี 2020 นะครับ ตัวนี้นะ เอามารีวิวให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Touch Bar นะครับผม มันจะมีตัว Touch Bar กับไม่ Touch Bar นะครับ ก็คือที่ Apple ออกมาใหม่เนี่ยก็คือว่าอัปเกรดสเปคของตัว CPU ด้วย แล้วก็ ปรับเปลี่ยนในส่วนของคีย์บอร์ด นิดหนึ่งนะครับ ก็คีย์บอร์ดเนี่ยตอนแรกเนี่ยนะครับมันเป็นตัวแบบ นี่คือตัวเก่าก็คือเป็นคีย์บอร์ดแบบปีกผีเสื้อนะครับ ก็คือจะแบนราบเรียบไปกับตัวเครื่องเลยนะครับ อ่ะ แท็กโอเคเนี่ยเดี๋ยวผมจะ compare ให้ดูนะครับในส่วนของคีย์บอร์ด ซึ่ง คีย์บอร์ดแบบตัวใหม่เนี่ยก็คือมันจะมีความสูงขึ้นมากว่าเดิมนิดหนึ่งนะครับ จึงส่งผลให้ตัวเครื่องเนี่ยนะครับ เวลาที่เทียบกันแล้วเนี่ยนะครับทั้ง 2 ตัวนะครับก็คือ โมเดลเก่านะครับที่เป็นคีย์บอร์ดแบบ ปีกผีเสื้อเนี่ยมันจะบางกว่านิดหนึ่งนะครับ จับแล้วรู้สึกว่า ตัวใหม่เนี่ยมีความหนาขึ้น จับแล้วรู้สึกเลยว่ามีความหนาขึ้นนะครับผมนะฮะส่วนภายในเนี่ยก็ การจัดวางอะไรเงี้ยนะครับ ตัวฮาร์ดแวร์ข้างในนะครับพวกเมนบอร์ดอะไรเงี้ยก็ยังเหมือนเดิมนะครับ จอภาพนะครับ resolution ไซส์เดียวกันนะครับ ก็คือตัวนี้ เป็น Retina Display นะครับ จอภาพให้มาก็คือ 2560คูณ1600 นะครับ ก็คือได้จอภาพเหมือนเดิมนะครับ ขนาดเนี่ยเดียวกันเลยนะครับ แต่เดี๋ยวผมดูไส้ในอีกทีว่าใช้โมเดลใช้spare part ตัวเดียวกันหรือเปล่านะครับผม แล้วก็ในส่วนของ trackpad เนี่ยก็ยังเป็นไซส์เดิมไซส์เดียวกันนะครับ trackpad ยังเป็นไซส์เดียวกันอยู่ สีเนี่ยผมว่าแอบเข้มกว่านิดหนึ่งนะครับ สีแอบเข้มกว่านิดหนึ่งนะครับผม ดูด้วยตาเปล่านะครับ สีเนี่ยแอบเข้มกว่านิดนึงสำหรับ Space Gray นะครับ เดี๋ยวนี้ก็คงไม่ค่อยมีใครซื้อสี silver ธรรมดานะครับ ก็จะเป็น Space Gray กันซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ ด้านหลังโลโก้เนี่ยก็ยังเป็นเหมือนเดิมครับ เป็น เงาเงานะครับ เป็นเงาเงาไม่มีแสงไฟลอดนะครับผม แล้วก็ในส่วนของนะครับหน้าจอเนี่ยนะครับ ไอเรื่องที่ว่าข้อ จุดด้อยของมันนะครับ ตอนก่อนนะครับก็คือ อ้าจอมากๆนะครับ แล้วมัน จะมีปัญหานะครับสำหรับรุ่นเก่านะอ้าจอมากๆอย่างเงี้ยจอจะมีปัญหา ตัวนี้ก็มีปัญหานะครับ เนี่ยมันจะเป็นภาพ ซ้อนๆลางๆอย่างเงี้ยเนี่ย เวลาเห็นไหม พออ้าขึ้นปุ๊บค้างอย่างเงี้ยนะครับนี่คือตัวเก่านะครับ ตัวใหม่เนี่ยเขาว่าเขาได้ปรับปรุงแล้วแหละก็คงจะไม่มีอาการแบบนี้อีกแต่ก็กันไว้ดีกว่าแก้อย่าเปิดอ้าเยอะนะครับผมก็คือเอาสักประมาณเนี่ยองศาประมาณเนี้ยกำลังโอเคนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ทางกายภาพอื่นๆเนี่ย ก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันมากนะครับก็ resolution ได้เหมือนเดิมนะครับ ปรับเปลี่ยนคือคีย์บอร์ดแล้วก็อัปเกรดตัว CPU มานะครับผมได้หน้าจอเหมือนเดิมนะครับสำหรับปี 2020 นะ อย่างอื่นก็ ไม่มีอะไรครับ มี แนะนำกันประมาณนี้นะครับที่เห็นเลยโอ้มีอย่างหนึ่งอันนี้คือเซอร์ไพรส์ <laughs> อันนี้คืองงอันนี้คืองง คีย์บอร์ดนะครับจะเห็นว่าเนี่ยตัว พยัญชนะของเรานะครับภาษาไทยเนี่ยมันจะอยู่ฝั่งขวาใช่ไหม พอเป็นปี 2020 ให้คีย์บอร์ดมาใหม่ให้ความสำคัญกับประเทศไทยมาก ให้ความสำคัญกับประเทศไทยมากเอา คีย์บอร์ดเอาตัวภาษาไทยเนี่ยเอาไว้ฝั่งซ้ายเอาภาษาไทยขึ้นก่อนทีนี้คนที่ไม่ได้พิมพ์สัมผัสนะก็จะต้องแบบเอ้ย เวลาหาตัวอักษรแล้วมันจะงงงมึนๆอยู่ก็มีหลายคนคุยกันกับลูกค้าอย่างเงี้ยก็มีหลายคน มันงงๆเพราะว่าปกติเราจะสังเกตภาษาไทยอยู่ขวาเวลาเราพิมพ์อะไรอย่างเงี้ยนะแต่อันนี้ภาษาไทยอยู่ซ้ายเอ๊ะ ไม่มีอะไรทำไม่มีอะไรทำคิดมาให้ใหม่ปรับเปลี่ยนนะครับเอาภาษาไทยอยู่ซ้ายนะครับให้ภาษาไทยขึ้นนำ ก็ดีครับแต่แบบสำหรับคนที่ ต้องเล็งคีย์บอร์ดในการพิมพ์นะก็จะงงๆนิดหนึ่งนะครับผม อ่ะอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรครับ body อะไรก็เหมือนเดิมหนาขึ้นนิดหน่อยแต่น้ำหนักก็คง ไม่แตกต่างนะครับผมนะครับก็ใครที่กำลังเล็งๆจะซื้อ MacBook Pro ก็เนี่ยฮะความแตกต่างของรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่มีนิดนึงนะครับผม ส่วนขุมกำลังอื่นๆก็ การ์ดจอก็ให้ตัวเดิมมานะผมว่านะ การ์ดจอ อันนี้เป็นอะไรครับ Intel Iris นะครับกราฟิก 540 อันนี้ Iris Graphic Iris Plus อ๋อ Iris Plus VRAM ก็เท่าเดิมครับ1536นะครับผมใครเอามาตัดต่อ ก็ได้นะครับแต่ถ้าจะให้แรงๆก็ต้องไปเล่น Pro 15 นะครับ Pro 15 การ์ดจอแล้ว2กิก4กิกเงี้ยครับก็จะลื่นๆนะครับเวลา Export อะไรเงี้ยเวลา ใครที่ตัด 4K จะรู้สึกนะครับผม อ้าวสำหรับวันนี้ก็มารีวิวเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็ทักเข้ามาได้นะครับสอบถามสเปคอื่นๆเพิ่มเติมนะครับโดยส่วนตัวแล้วก็คือมันไม่มีรุ่นเก่าให้ซื้อแล้วก็คุณก็ต้องซื้อรุ่นใหม่อยู่ดีนะครับผมไม่ต้อง พูดกันมากนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย